ไข่กระดึบกระดึบ เฮ้
โคตรเหมือนกันเลย
เอ๊ะเอ๊ะ
อดเล่นลูกบอลอันใหญ่ก็มานั่งอันนี้ก็ได้
อ่ะหนูส่งบอลให้น้องลูกให้น้องอ่ะสกิปอ่ะเตะให้ป๋าเอลี่ลุกขึ้น อ่าเอาเลี้ยงบอลแล้วครับเลี้ยงบอลแล้วครับ
No
เหยียบเหยียบ
no
จะตายแล้วครับจะตายแล้วครับเอาไปทางนู้น อ่ะหนูอ่ะหนูวางให้น้องสิ
ไอ้ลี่บอกว่าโนโนแล้ว
อ้าวน้องมาอ่าสกิป ไหนเอาเร็วเร็วเร็วดิทางนี้ อ้าวอ่าสกิปเลี้ยงบอลเลี้ยงบอลเลี้ยงบอลไปเลยครับ สงสัยค่ะกิ้งกือ เดี๋ยวเอาเตะบอลก่อน เออเออปล่อยเข้าไปเข้าไปลูกอ่ะสกิปเตะบอลเร็ว
อืม
เอออ่ะหนูเอาบอลให้น้องลูก
เลี้ยงบอล
อ่ะสกิปเตะบอล
อืม
อ่ะเตะบอลให้ป๋าส่งบอลให้ป๋า
อืม
เอา เอาบอลไม่เอา อ่ะ อ่ะ
อืมกิ้งกือเปล่าอ๋อ
อ่ะ
Under
กิ้งกือไปเห็น ไปเห็นแล้วครับ
อ่ะป๋าเตะบอลมา
ปล่อยมันเถอะลูก
มามา
อ่ะสกิปเตะไปให้นี่เลยลูกอ่ะเตะ
เอาเตะบอลมาเร็วเร็วมารออยู่ลูก มาเร็วเอาเตะบอลมา
อืมเตะเลย
เอามาเร็วมาเร็วเอาเอาเตะบอลกันเอาเอาเออเอาป๋าโลโลโลโอ้เก่งเก่งเก่ง
อ่าโอ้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  มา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 เร็วเตะมา
เอาเตะเร็ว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 
อ่า
ไปไหน ไปไหน
เอาลุกให้ดีลุกไหวเปล่า
เอามาเตะบอลมาเร็วมารออยู่ลูก
ลุกไหวเปล่า
ไปดูกิ้งกืออีกแล้ว
เห็นเปล่า
ทักทาย ไหนกิ้งกือไปไหนแล้วลูก
นี่
ฮะ เอามาเตะบอลกันแล้วลูกมาแล้ว
วันก่อนใช่ไหมเอลี่เจอกิ้งกือไปเจ็ดตัวมันเยอะมากเลย
อืม
ตรงเนี้ยเยอะ
อ่ะนี้ส่งลูกบอลมามา มาเร็วอ่ะเตะบอลมาให้มาอ่ะน้องมาแล้วน้องมาแล้วโอ้ เอาเอาสกิปมาเร็ว เบาๆระวังน้องอ่ะให้น้องเตะ
เฮ้ยเธออย่าดักนะ
อ่ะให้น้องเตะมา อ่ะสกิปครับ
อ่ะเห็นเปล่า
อ่ะน้องมา
น้องไม่เอาอ่ะ